พบกับร้านอาณาจักรล้อซิ่งจอหอโคราชของเราอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ครับมี Isuzu X Series ครับมาให้เราจัดทรงลงล้อครับเป็นสไตล์เข้าป่าหรือว่าออฟโรดทรงลุงนั่นเองนะครับ ตัวนี้ครับเป็นชุดโปรโมชั่นครับ 24,500 บาทเท่านั้นนะครับ มีอะไรบ้างมาดูนะครับ ล้อครับเลือกใช้เป็นแบรนด์ Oasis ครับตัวนี้จะเป็นเหมือน ก้านแมงมุมนะครับ มาในรูปแบบสีข้างในเป็นสีทองครับ ส่วนขอบจะเป็นสีดำครับ แล้วก็สเปคครับกว้าง 9 นิ้วออฟเซ็ต0ครับ ยางครับเลือกใช้เป็นฮันกุกตัวใหม่ล่าสุดอย่างฮันกุกไดนาโป RF12 ครับไซส์ยางจะเป็น 265 70 R16 ครับฟังไม่ผิดครับล้อพร้อมยางครับ 24,500 บาท หักเทิร์นก็จะเป็นส่วนลดลงมาอีกนะครับอ่ะชุดช่วงล่างครับเลี้ยวโค้งกระชับมั่นใจมากยิ่งขึ้นครับ ตัวนี้ครับเลือกเป็น Profender ปรับ 4 ครับ ตัวนี้จะเป็นตัว standard เผื่อยกนะครับ คือว่าเราใส่แบบ standard ก็ได้ หรือว่ายก 1 นิ้วหรือ 2 นิ้วก็ได้ครับอ่ะแล้วก็คันนี้ประกอบแล้วจะสวยจะหล่อแค่ไหนเดี๋ยวเราไปรับชมท้ายคลิปกันครับ ไป เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับ d-max X Series คันนี้ครับ คันนี้ครับจัดล้อพร้อมยาง ชุดโปรโมชั่นจากร้านอาณาจักรล้อซิ่งจอหอโคราชของเราครับ มีอะไรบ้างไปดูนะครับ ล้อครับเป็นลายแมงมุมครับแบรนด์ Oasis ครับมาในรูปแบบสีน้ำตาลขอบดำครับ แล้วก็ส่วนยางครับเลือกใช้เป็นฮันกุกไดนาโป RF12 ครับไซส์ยางจะเป็น 265 70 R16 ครับเป็นตัวใหม่ล่าสุดของทางแบรนด์ฮันกุกนั่นเองนะครับล้อยางครับชุดโปรโมชั่นครับ 24,500 บาท ส่วนรถสามารถ หักเทิร์นล้อได้นะครับแล้วก็คันนี้ครับ จัดเป็นชุดช่วงล่าง Profender ปรับ 4 ครับ fitment ที่ได้ข้างหน้าจะประมาณ 7 นิ้วสอดครับ มาดูข้างหลังกัน ข้างหลังประมาณ 8-9 นิ้วสอดครับ ประมาณนี้นะครับโช้ค Profender ก็รับประกัน 1 ปีเต็มเช่นเคยครับ fitment หล่อๆกันไปเลยครับคันนี้ครับล้อยางโช้คชุดเดียว ดูเป็นคนละคันไปเลยครับ แล้วก็ถ้าลูกค้าท่านใดที่สนใจแม็กยางช่วงล่างไม่ว่าจะเป็นเก๋งกระบะ PPV SUV หรือว่าวัยรุ่น EV ก็คิดถึงเราได้เช่นเคยครับ อาณาจักรล้อซิ่งจอหอโคราชเบอร์โทร 0885958220 ครับ คิดจะแต่งรถคิดถึงอาณาจักรล้อซิ่งสำหรับคลิปนี้กันลากันไปก่อนสวัสดีครับ